สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ มีหน้าที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยในเรื่องของความแตกต่าง ก็คือผมไปดูคลิปวิดีโอของหลาย ๆ ท่านไม่ว่าจะเป็น speaker หรือจะเป็นผู้พูดนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยฮะหลาย ๆ คนจะเอาเรื่องของ introvert กับ extrovert มาแบ่งประเภทของคน introvert ก็คือคนที่ให้เข้าใจง่ายๆนะฮะก็คือคนที่เก็บตัว extrovert ก็คือคนที่ชอบเข้าสังคม คราวนี้พอผมฟังไปสักพักหนึ่งจึงเกิดความรู้สึกว่าหลาย ๆ คนให้ความหมายของ introvert เป็น negative คือเป็นลบ ผมก็เลยมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยความที่ตัวเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน แต่รู้สึกว่าตัวเองเป็น introvert ก็เลยไม่รู้ว่ามันจริง ๆ มันคือ negative คือไม่ถูกต้องคือลบหรือเปล่า จนกระทั่งผมได้ไปฟังคลิปของอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งผมติดตามเขาอยู่ เป็นผู้ชายที่มีความสามารถมาก เขาชื่อมิสเตอร์ไซมอน ซินิกส์ซึ่งเขาจะเป็น speaker พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามองในมุมที่เป็นเรื่องของพลังงาน เราจะเข้าใจในเรื่องของ introvert และ extrovert ได้ง่ายขึ้น มุมของพลังงานแปลว่าอะไร ให้มองว่าคนที่เป็น introvert คือคนที่เก็บตัว เขาจะได้พลังงาน เขาจะมีพลังงาน เขาจะรู้สึกสามารถโฟกัส รู้สึกสามารถมีไอเดียใหม่ๆ รู้สึกสามารถอยู่แล้วรู้สึกแบบรู้สึกตัวเอง secure ตอนที่เขาอยู่คนเดียว ส่วนคนที่เป็น extrovert คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีพลัง มีความเบิกบานสดใส มีพลังงาน positive เวลาอยู่รายล้อมกับคนอื่น คราวนี้ถ้าเรามองในมุมนี้ครับว่าคนประเภทหนึ่งอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข อยู่คนเดียวแล้วมีพลัง กับคนอีกประเภทหนึ่งอยู่กับหลายๆ คนแล้วมีพลัง มันไม่ได้แปลว่าอันไหนเป็น positive หรือ negative ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือชนิดของคนที่ที่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเฉยๆ เพราะผมมองแบบนี้แล้วเนี่ยผมจึงรู้สึกว่ามันสำคัญมากนะ ถ้าเราจะมองตัวเองว่าเราเป็นแบบไหนในเชิงของการมีชีวิตที่เป็นแบบเรา แต่ปัญหามันอยู่งี้ฮะ คือบางครั้งเนี่ย introvert อย่างผมก็รู้สึกอยากจะออกไปเจอสังคมบ้างอะ อยากจะ ไปเห็นอะไรต่างๆนานา แต่ก็มันก็มีความรู้สึกกลัวเหมือนกันว่า ถ้าออกไปแล้วจะเป็นยังไง คุณไซมอนซินิกตอบได้ดีมากๆสำหรับประเด็นนี้ เพราะตัวเขาก็เป็น introvert เหมือนกัน เขาบอกว่า เขาก็จะหาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็น extrovert และพาเขาออกไป เพื่อเวลาออกไปเพื่อนที่เป็น extrovert ก็จะไปเมาส์ให้ ส่วนตัวเขาก็จะนั่งอยู่ในมุมเงียบๆ นั่งดูผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มีความสุขแล้วฮะ อยากจะบอกทุกท่านว่าอย่าตัดสินตัวเอง หรือตัดสินคนอื่น ว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด ผมจะยกตัวอย่างให้อีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดนะครับ ถ้าคุณเป็น introvert เปรียบเสมือนคุณตื่นมาตอนเช้าแล้วคุณมีเงินอยู่ห้าร้อย คุณเดินออกจากบ้านเจอผู้เจอคนเงินในห้าร้อยบาทของคุณมันค่อยๆหายไป แต่ถ้าคุณเป็น extrovert คุณตื่นมาไม่มีตังค์สักบาท แต่เวลาคุณออกไปเจอผู้เจอคนเงินมันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือความแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในมุมที่เราสามารถมองความแตกต่างที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่าการที่เราอยู่กับใครที่เรารักนะฮะมันสำคัญมากเนาะถ้าเราสามารถเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเข้าใจ บางเคสที่ผมได้ให้คำปรึกษามีเยอะมากที่ทำไมแฟนไม่ยอมออกไปข้างนอกด้วย แฟนชอบอยู่บ้าน แฟนมีความสุขในเวลาที่อยู่บ้าน แปลว่าเขาไม่รักหรือไม่ให้ความสำคัญกับเราหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่คำตอบคือเขารู้สึกว่าเขามีพลัง รู้สึกว่าเขา secure รู้สึกว่าเขามี new idea รู้สึกเขาเบิกบานสดใสในขณะที่เขานั่งอยู่ในบ้านที่เขารู้สึกปลอดภัย ในขณะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าการอยู่ในสังคมอยู่กับเพื่อนฝูงมันทำให้คุณมีพลัง เพียงแค่เข้าใจตรงนี้ อย่าถามตัวเอง อย่าถามใคร และสำคัญที่สุด อย่าถามผมว่าเขารักคุณหรือเปล่าเขารักครับ แต่เขาเป็นแบบนี้หากเราเข้าใจตรงนี้เราจึงจะอยู่กันได้อย่างมีความสุขจำจิบไว้นะ การประคองความรักไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันจะแก้ได้ เพียงแค่เริ่มเข้าใจ แต่คำว่าเข้าใจมันลึกซึ้งกว่าที่คิดเสมอ นั่นแปลว่าถ้าใครต้องการนะฮะที่จะปรึกษาผมเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ผมยินดีมากเพียงติดต่อมาในไลน์นี้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ทิ้งข้อความคำถามไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าคำถามของคุณเป็นประโยชน์ผู้อื่น ผมจะนำมาตอบ ขอให้สบายใจนะครับ ว่าเรื่องผู้ชายไว้ใจผม เก็ตป่ะ?